ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่สองกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งในด้านของวันนี้เรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันพุธที่ สิบสาม มีนาคมนะครับช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยตู้ที่เวทีมวยราชดำเนินศึกมวยไทยกลุ่มพลังใหม่ให้แล้วนะครับท่านสามารถดูย้อนหลังติดตามย้อนหลังได้นะครับกับสี่ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธานะครับ ในด้านของวันนี้นะครับผมเมธาก็ต้องขอขอบคุณทางนะครับผู้สนับสนุนหลักมวยหูเมธาอย่างเป็นทางการด้วยก็คือกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับที่คอย support คอยดูแลการวิเคราะห์การวิจารณ์ทุกขั้นตอนครับให้ผมมวยหูเมธาสำหรับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับพี่ๆน้องๆเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นแรงใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับอ่ะเรามาลุยในด้านของฟุตบอลน่าเล่นฟุตบอลน่ารองค่ำคืนนี้กันเลยนะครับคู่แรกนะครับที่ผมเมธาจะวิเคราะห์จะวิจารณ์นะครับจะเป็นในด้านของฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับจะเปิดสนามครับซีมิตาสนะครับเมโทรโปลิตาโนรับมือกับทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับยอดทีมจากประเทศอิตาลีนะครับฟุตบอลคู่นี้นะครับจะเริ่มทำการนะครับโม่แข่งในช่วงเวลาตีสามของบ้านเรานะครับนัดแรกนี่เป็นทางนะครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้านชนะมา หนึ่งศูนย์ วันนี้ตราหมีกลับมาแข่งในบ้านครับต้องดูว่าจะเอาคืนได้ไหมกับไปด้านของทางตราหมีนะครับ ผลงานของทางเจ้าบ้านครับทางตราหมีแอตมาดริดนั้นถือว่าผลงานไม่ดีนะครับห้านัดหลังสุดนะครับมีแพ้ไปสามเสมอหนึ่งนะครับชนะไปหนึ่งล่าสุดเป็นฝ่ายนะครับแพ้ให้ทางกาดิสมาศูนย์ประตูต่อสองถือว่าผลงานไม่ดีนะครับส่วนทางผู้มาเยือนนั้นครับทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับยอดทีมจากที่อิตาลีนั้นผลงานดีมากเลยครับห้านัดหลังสุดเก็บชัยชนะมาเรียบบุตรล่าสุดก็เป็นฝ่ายครับชนะทางโบลุญญามา หนึ่งศูนย์ นะครับฟุตบอลคู่นี้ระหว่างทางตราหมีแอตมาดริดเจอกับทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานนั้นราคา rate เปิดทางผู้มาเยือนทางอินเตอร์มิลานเป็นตอนที่ราคาเสมอนะครับในด้านของราคา rate นะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันนะครับผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปครับเราจะมาเจาะด้านของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมนะครับว่าจะใช้ line up นักเตะแผนกลยุทธ์กันอย่างไรถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับ สำหรับการจัดทัพของทางเจ้าบ้านครับทางตราหมีแอตมาดริดในด้านของมันนี้ไม่มีทางเลือกนะครับต้องเปิดเกมลุกใส่นะครับเพราะนัดแรกในแพ้งูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับบุกไปแพ้มา หนึ่งศูนย์ วันนี้ไม่มีทางเลือกต้องชนะเท่านั้นนะครับอ่ะเรามาดูการจัดทัพทางตราหมีเจ้าบ้านกันนะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางตราหมีครับวันนี้ทาง ดีเอโกซิเมโอเน่ครับเฮดโค้ชชาวอาร์เจนตินาครับของทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดนั้นวันนี้ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ สี่ สี่ สอง นะครับอ่ะเรามาดูการจัดทัพกันนะครับผู้รักษาประตูครับของทางตราหมีแอตมาดริดครับไปด้านของวันนี้นะครับก็จะวางทางเจ้าครับโอคานโกบักนะครับวันนี้ก็จะทำหน้าที่นะครับเป็นในด้านของทางผู้รักษาประตูนะครับให้ทางตราหมีนะครับ แอตมาดริดสำหรับทางเจ้ายานโอบักนะครับสี่ปราการหลังแผง back four จะมาทางเจ้าอักเซลวิสเซลกับทางเจ้ามาริโอครับเอเรโลก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้ากาเบียนบาริสตาวิงแบ็กฝั่งขวาครับวันนี้จะส่งทางเจ้านาฮูเอลโมลีนาครับรับบทบาทเป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางตราหมีแอตมาดริดเจ้าบ้านนะครับส่วนทางแผงกองกลางครับวันนี้จะส่งทางเจ้าครับ โกเก้ครับตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองจะเป็นทางเจ้าโรดิงโกเดปอนะครับและตัวที่สามจะเป็นทางเจ้าซาอุนยอเคสนะครับก็เป็นสามแดนกลางครับของทางตราหมีแอตมาดริดวันนี้นะครับวันนี้กองหน้านะครับตัวต่ำนะครับวันนี้นะครับรับหน้าที่เป็นทั้งกองหน้าตัวต่ำและมิดฟิลด์ตัวตัดเกมก็คือทางเจ้าซามูเอลลีโน่นะครับวันนี้หน้าคู่จะวางทางเจ้าอันบาโรครับโมราตาดาวเตะทีมชาติสเปนและทางเจ้าซาอูกีเยสนะครับก็เป็นรายชื่อครับของทางตราหมีแอตมาดริดกับ line up นักเตะครับกลยุทธ์ สี่ สี่ สอง นะครับอ่ะต่อไปครับเราไปดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนกันบ้างครับก็คือทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับถือว่าได้เปรียบนะครับเพราะนัดแรกนี้ชนะมา หนึ่งศูนย์ วันนี้ขอเพียงแค่เสมอเท่านั้นจะผ่านเข้ารอบทันทีสำหรับทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานอ่ะมาดูการจัดทัพกันนะครับสำหรับการจัดทัพของทางครับ อินซากี้เคยด้านของวันนี้นี่ก็ถือว่าใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับสำหรับทางผู้มาเยือนครับในด้านของวันนี้วันนี้ทางอินซากี้นะครับก็ถือว่าจัดทัพแบบรัดกุมมากที่สุดครับสำหรับทางซิโมเน่อินซากี้วันนี้นะครับเป็นกุนซือนะครับชาวอิตาลีของทางครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานกับการจัดทัพวันนี้นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่งอ่ะเรามาดูการจัดทัพกันนะครับผู้รักษาประตูครับในด้านของวันนี้นะครับ ก็จะส่งนะครับในด้านของทางนะครับผู้รักษาประตูครับของทาง ผู้มาเยือนทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานในด้านของวันนี้ถือว่าเป็นชุดใหญ่สำหรับทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานในด้านของวันนี้นะครับผู้รักษาประตูครับวันนี้ก็จะส่งนะครับในด้านของทางเจ้าครับยานซาเมอร์ครับเป็นผู้รักษาประตูให้ทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับสี่ประการหลังแผง back four จะบรรทัดเจ้าเบงจะเบงปาวากับทางเจ้าไฟเชตโกอาเซบีนะครับจะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้าอเลสซานโดปาสโตนี่วิงแบ็กฝั่งขวาเป็นทางเจ้ามาเตโอดาเมียนก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานผู้มาเยือนนะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะส่งทางเจ้านิโคโรครับเบเลล่าครับตัวที่หนึ่งครับตัวที่สองครับคริสยันครับอาลาสนีนะครับและตัวที่สามจะเป็นทางเจ้าแฮนริกมาซิตายานนะครับส่วนในด้านของ <coughs> ขอโทษครับส่วนในด้านของกองหน้าตัวต่ำครับวันนี้จะส่งทางเจ้านะครับฟานเชสโก้ครับดีมาโกตัวที่หนึ่งตัวที่สองครับเลาตาโรมาติเนสนะครับและตัวที่สามมาคุตตูรามครับก็เป็นรายชื่อของทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับ ฟุตบอลคู่นี้นะครับต้องยอมรับว่าทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานถือว่าได้เปรียบนะครับเพราะว่านัดแรกนี่ เปิดบ้านครับชนะมา หนึ่งศูนย์ วันนี้ขอเพียงแค่นะครับเสมอนะครับบุกมายันเสมอได้จะผ่านเข้ารอบไปเลยนะครับกับไปด้านของมุมมองทางด้านผมในด้านของฟุตบอลคู่นี้ครับระหว่างทางครับตราหมีแอตมาดริดกับทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานนั้นผมเมธายังรักยังชอบทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานราคาเสมอเสมอเท่านั้นครับวันนี้ผมดูว่าได้เปรียบนะครับกับไปด้านของจังหวะเกมโต้กลับนะครับถือว่าทำได้ดีสำหรับทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานในฤดูกาลนี้นะครับวันนี้ผมชอบทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานราคาเสมอเสมอจัดไปที่ทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับแล้วคู่ต่อมาครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยอดทีมกันเทศเยอรมันจะเปิดบ้านนะครับรับมือกับทาง พี เอช วี ไอโฮเฟนยอดทีมเก่งประเทศฮอลแลนด์ฟุตบอลคู่นี้นะครับราคาเรทเปิดทางดอร์ทมุนด์เป็นต่อที่ราคาปอปอนัดแรกเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง วันนี้แข่งในบ้านด้วยวันนี้ดอร์ทมุนด์ใช้หน้าสามด้วยวันนี้ผมดูว่า เอาอยู่ผมชอบทางดอร์ทมุนด์นะครับ ส่วนคู่ต่อมาเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างทางบอร์นมัธวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางลูตันทาวน์ฟุตบอลคู่นี้นี่บอร์นมัธต่อลูกควบทุกครึ่งแพงเกินไปนะครับวันนี้ให้ลองทางลูตันทาวน์นะครับแต่คู่ต่อมาครับเป็นในนั้นของฟุตบอลฮอลแลนด์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างทางรอสเคาน์ตี้นะครับเจอกับทางเจ้าฮันเบอร์เนียนนะครับฟุตบอลคู่นี้ในฮันเบอร์เนียนผู้มาเยือนต่อครึ่งลูกไม่น่าต่อวันนี้ลองทางรอสเคาน์ตี้นะครับแล้วคู่ต่อมาดันดียูไนเต็ดวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางอเบอร์ดีนนะครับทางครับดันดีต่อราคาปอปอวันนี้ ไม่นาต่อวันนี้ให้ลองที่ทางอเบอร์ดินครับอ่ะกลับไปด้านของฟุตบอลวันนี้คัดให้เน้นๆห้าคู่จากผมมวยหูเมธานะครับอ่ะยังไม่รับอีกครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งครับวันนี้ผมชอบทางอินเตอร์มิลานคู่ที่สองนะครับผมชอบทางดอร์ทมุนด์นะครับคู่ที่สามผมชอบทางลูตันทาวน์คู่ที่สี่นะครับวันนี้นะครับผมชอบทางรอสเคาน์ตี้ครับแล้วคู่ที่ห้าผมชอบทางเจ้าอับเบอร์ดีนกับไปด้านของฟุตบอลหน้าเน้นฟุตบอลหน้ารองจากผมมวยหูเมธาครับวันนี้ผมเมธาขอจบการไลฟ์สดเป็นเท่านี้ก่อนขอบคุณทางสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีด้วยก็คือกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดก็สนใจนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับกับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดสำหรับวันนี้ผมเมธาขอจบการไลฟ์สดเป็นเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ